การดูแลเกี่ยวกับเรื่องเงินกู้นอกระบบนั้นก็ยังมีการดำเนินการกันอยู่นะคะ ส่วนที่สมุยค่ะมีชายชาวเมียนมาเขาแอบปล่อยเงินกู้รายวันนะคะเปิดจำนำรถจักรยานยนต์แล้วก็รถยนต์ให้กับกลุ่มแรงงานชาวเมียนมาด้วยนะคะทีนี้ถ้าไปค้นเนี่ยเจอเล่มทะเบียนรถในบ้านพักเป็นร้อยเล่มเลยค่ะ รถจักรยานยนต์รถยนต์พร้อมกับสมุดคู่มือรถจักรยานยนต์107เล่มนี้เป็นของกลางที่ตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีเขาตรวจยึดได้นะคะในช่วงจังหวะเวลาที่ไปจับกุมชาวเมียนมาอายุ 40 ปีบริเวณห้องเช่าไม่มีเลขที่อยู่ในพื้นที่หมู่ 3 ตำบลมะเร็ดอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ หลังจากที่มีข้อมูลนะคะว่ามีชาวเมียนมาพักอาศัยมีพฤติการปล่อยเงินกู้ให้กับชาวเมียนมาด้วยกันแล้วใช้วิธีการหลบเลี่ยงด้วยวิธีการจำหน่ายรถจักรยานยนต์หรือรถยนต์ ทีนี้พอเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบบริเวณห้องเช่านะคะก็เจอรถจักรยานยนต์6คันรถกระบะอีก1คันมีเงินสดในกระเป๋าสะพาย 330,000 บาทเจ้าหน้าที่ก็เลยยึดไว้เป็นของกลางทั้งหมดแล้วก็นำของกลางมาไว้ที่สภ.บ่อผุดแล้วก็สอบปากคำผู้ต้องหานะคะตัวผู้ต้องหาเองเนี่ยให้การว่านำรถจักรยานยนต์ดังกล่าวมาจากนายสมมสัญชาติเมียนมาที่เป็นนายทุนอยู่ในกรุงเทพตัวเองไม่ได้เป็นคนทำทั้งหมดนะคะคือตัวเองจะเป็นคนสั่งรถจักรยานยนต์มาขายแล้วก็ให้ชาวเมียนมาเช่าซื้อถ้าขายได้จะได้ค่านายหน้าคันละ 1,000 บาทถ้าเป็นการเช่าซื้อก็จะได้นายหน้าคันละ300 บาทต่อเดือนนะคะ ส่วนรถกระบะที่ยึดได้เนี่ยก็มาจากเพื่อนชาวเมียนมาในราคา 150,000 บาท ทำธุรกิจแบบนี้มาประมาณ2ปีแล้วนะคะ แต่จากที่ให้การมาทั้งหมดเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ปักใจเชื่อว่าทำแค่คนเดียวเชื่อว่าเรื่องนี้น่าจะทำกันเป็นขบวนการแล้วก็ยังทราบด้วยว่าผู้ต้องหาปล่อยเงินกู้รายวันให้กับกลุ่มชาวแรงงานเมียนมาด้วยกันนะคะตำรวจก็จะไปขยายผลตรวจสอบเส้นทางที่มาที่ไปของเงินทางชุดจับกุมแจ้งข้อกล่าวหาเบื้องต้นเป็นข้อกล่าวหาประกอบธุรกิจสินเชื่อโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.บ่อผุดดำเนินคดีกันต่อค่ะ